ธรรมะบรรยายยามเช้า วันนี้เช้าเสาร์ ที่11เสาร์ที่12เดือนมิถุนายน2564นะ เป็นวันขึ้น3ค่ำเดือน8หลวงพ่อไปสวดมนต์ทำวัดเช้ามาแล้วก็พอมีเวลานิดหน่อยเนาะ วันนี้นิดหน่อยนะแล้วก็จะได้ไปบิณฑบาต มาก็มีภารกิจอย่างอื่น หลวงพ่อก็ทำงานอย่างนี้แหละทำงาน เรื่อยๆนะ หลวงพ่อทำงานเรื่อยๆไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะไม่หนักหนาสาหัส อย่างยกตัวอย่าง ตอนนี้หลวงพ่อใส่แว่นขยายเพราะว่า เวลาอ่านตัวหนังสือเนาะเราต้องชี้แจงตรงนี้ เขาเรียกว่า เจริญในจิตเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนนั่นนะ ใครมีจิตเป็นธรรมบ้างจิตวิญญาณของเรา มีธรรมไหมเห็นธรรมไหมอย่างนี้ ก็ใส่แว่นขยายเพื่อจะมาอ่านเวลามีใครติดตามตอนนี้พนันกำมลมาแล้ว มันเครื่องตัวนี้มันต้องถือตัวเล็กเนาะตัวเล็กหลวงพ่อชี้แจงให้เข้าใจตรงนี้ ชี้แจง ถ้าพูดถึงตามหลักแต่บางทีถ้าไม่ชี้แจงก็จะเข้าใจยากนะจะเข้าใจยากเพราะว่ามัน การทำงานมันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยการทำงานก็ต้องดูไปเรื่อยว่ามันบกพร่องตรงไหนอะไรลักษณะนี้ บกพร่องตรงไหน ถ้ามันบกพร่องทางโน้นนะทางผู้รับฟัง อันนั้นก็ให้เข้าใจด้วยนะก็ต้องบอกหลวงพ่อ คุยกับหลวงพ่อได้คุยกับหลวงพ่อได้ แต่ถ้าเบอร์โทรนะถ้าเบอร์โทรเนี่ย0897093636นะถ้าโทรคุยกับหลวงพ่อ เรื่องธุระเรื่องอะไรก็ดี คืออันนั้นมันมีบ่อยๆเพราะหลวงพ่อใช้อยู่ประจำ คือใช้โทรเนาะ แต่ถ้าเวลามาไลฟ์สด ก็จะมีปัญหาอยู่บางทีถ้าอันนั้นก็โทรหาหลวงพ่อก็แล้วอีกอย่างสัญญาณไม่ค่อยดี ช่วงเช้าอย่างนี้อาจจะไม่ดีเนาะต้องเข้าใจนะช่วงเช้าอย่างนี้หลวงพ่อพอรู้อยู่แล้วก็ตอนสายๆก็เหมือนกัน ไม่ค่อยดีเลยหลวงพ่อก็เลยบางอย่างหลวงพ่อก็เลยงดไป เพราะสัญญาณขาดขาดหายหาย เพราะนั้นเคยบอกหลวงพ่อมาอยู่ บอกหลวงพ่อหายไปพระอาจารย์เสียงหายไปเลยเนาะสัญญาณไม่ดีน้อย เพราะนั้นบอกหลวงพ่ออยู่ ตลอดเหมือนกับช่วงที่ ตอนเย็นๆน่ะตอนเย็นๆถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอย่างเงี้ย หลวงพ่อเลยเป็นบทเรียนราคาแพง แล้วก็ตอน สายๆนี่ก็เหมือนกันหลังจากวัน ตี 5 6 โมง 6 โมงไป6 โมงเช้า 8 โมงอย่างนี้เป็นต้น สัญญาณไม่ค่อยดี สัญญาณไม่เสถียรนะเนาะอันนี้หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะเพื่อจะได้เข้าใจทำไมหลวงพ่อหายไปอะไรสัก ก็เลือกเวลาแต่ส่วนมากหลวงพ่อก็ถนัดตอน นั้นตอนตีสองตีสามเนาะเพราะอย่างนั้นหลวงพ่อก็ตื่นแล้วไง จริงๆหลวงพ่อไม่ ตื่น6 โมงเช้าไม่เป็นนะ มีชีวิตหนึ่งนี้ก็ไม่ต้องว่าก็เป็นอย่างนั้นมาตลอด ถึงไม่ตื่นมาไลฟ์สดนี่ก็ปกติตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งครึ่งอะไรนะ หลวงพ่อก็ตื่นนะ ตื่น ไม่ใช่ตื่นเฉยๆนะตื่นแล้วลุกจากที่นอนแล้วนะ นอน บาง กลางคืนเนี่ย วันหนึ่งหลวงพ่อนอนอยู่ประมาณถ้าพักผ่อนนี่ประมาณ24 ชั่วโมงนี่แบ่งก็ได้นะ ไม่เกิน6 ชั่วโมงตอนนั้นก็ฝืนนะ6 หรือ 4 ชั่วโมงโดยประมาณ24 ชั่วโมงนะต้องเข้าใจนะอันนี้คือหลวงพ่อเล่าให้ฟัง หลวงพ่อฝึกมาจน เข้าที่เข้าทาง ฝึกมามีหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อสังวาลหลวงพ่อสนองมาก่อน แล้วก็หลวงพ่ออีกภูยาอู่อันนี้เล่าให้ฟังนะ ท่านเคยมาหาหลวงพ่อที่นี่ ท่านมาภารกิจของท่านนั่นแหละ ตอนที่ท่านมาท่านไม่เคยเอาหลังพิงไม่เคยนั่นแต่23 ปีผ่านไป หลวงพ่อประภัสโรนะหลวงพ่อภูยาอู่นะ ไม่ใช่ธรรมดา นั่งหลับคงมี แต่ท่านก็มีอภิญญาอะไรพิเศษอะไรนะหลายๆอย่างเนาะ มันจิตต้องเหนือจิตอ่ะจิตต้องเหนือธรรมชาติอะไรทำหลายๆอย่างมันถึงทำได้ ก็เหมือนกับหลวงพ่อ ที่เรื่องนอนอย่างเงี้ยเรื่องนอน มันก็ยืนเดินนั่งนอนไงแต่หลวงพ่อนอนน้อยมากน้อยมาก ฝืนนอนไม่หลับใช่ไหมมันก็ไม่ใช่มันฝึกมาอย่างนั้น หลวงพ่อเคยฝึกไม่นอนมาทั้งกลางวันกลางคืนไม่นอนมาเอาหลังพิงเลย10 วัน 10 คืนโอ้โหแย่เหมือนกันเนาะ แย่เหมือนกันฝึกตอนแรกๆแต่นานแล้วนะนานแล้ว นั่งตัวไม่ตรงไม่สง่าผ่าเผยก็เหมือนกัน ก็ฝึกมาเหมือนกัน วิธีการพูดก็เหมือนกัน หลวงพ่อจะเปรียบเทียบขออนุญาตใช้คำเปรียบเทียบเปรียบเปยเท่านั้นนะ เอาความชั่วมาเป็นบุคคลนี้ทำความชั่วมันเดือดร้อนบุคคลนี้เห็นไหมล่ะเขาทำดีนะ เขายังเป็นคนดีอยู่ได้เขาพูดดียังมีคนรักนะ แต่พูดไม่ดียังมีคนเกลียด ที่สุดของมันต้องปรับตรงไหนต้องปรับที่ตัวเองนะ ต้องปรับที่ตัวเองอย่างนี้แหละเกร็ดเล็กๆน้อยๆหลวงพ่อเคยทำ บันทึกมา แบบ2 นาทีบ้าง5 นาทีบ้างอะไรบ้างหลวงพ่อก็คืออันนั้นคือเคยทำมาแล้ว คือคติธรรมนะคิดได้ก็พูดไป พูดไปก็หยุด พูดไปก็หยุด2 นาทีบ้าง5 นาทีบ้าง มีคนขอมา มีคนขอมา จะเมื่อก่อนได้ยินเสียงบ่อยๆแล้วทีนี้ขณะที่เรากระจายไปตามสถานีเราก็ไม่ได้ค่าจ้างรางวัลเนาะค่าจ้างเราไม่ได้ไป เราได้ไปเสียค่าเวลา เขาก็เปิดให้สักพักหนึ่งก็หายไปอันนี้ก็ต้องทำใจใช่ไหมล่ะเราก็ต้องทำใจ เมื่อก่อนเปิดบ่อยได้ยินบ่อย เหมือนกับคนเห็นหลวงพ่อในทีวี เหมือนคนที่เห็นหลวงพ่อในทีวีเห็นบ่อยจริงๆมันภาพเก่าๆบางทีภาพเก่าๆ หลวงพ่อไม่ค่อย ไม่ได้มีเวลาเพราะว่าสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์มันอยู่ที่ขอนแก่น เขายกมาถ่ายที่นี่ก็ไม่ได้เมื่อก่อนนี่นะพูดถึงเมื่อก่อนนี่นะ ก็มีแต่เสียงบ้างอะไรบ้างแล้วทีนี้ก็อันนี้ก็เช่นกันทีนี้การทำงานก็เช่นกันถ้าไม่ชี้แจงก็จะเข้าใจยาก เหมือนกับภาพอยู่ข้างหลังหลวงพ่อก็ภาพเหมือนหลวงพ่อมีอนุพงศ์ก็ เป็นนักศึกษาที่มาเรียนอยู่เนี่ย กล่าวถึงเขานิดหน่อยภาพอยู่ข้างหลังนั่นนะ วาดเหมือนเลย เหมือนเลย ตอนหลายปีแล้วนะอนุพงศ์ เป็นคนเขาเป็นคน นั่นน่ะคนที่อำนาจเจริญ เขามาเรียนอยู่กับหลวงพ่อ เป็นนักศึกษารุ่นเก่าที่เขาเรียนจบไปแล้ว เขาเก่งเรื่องนี้ เขาก็เลยวาดภาพให้หลวงพ่อและมีคนหนึ่งเหมือนกันนะชื่อสาธิต ก็วาดให้หลวงพ่ออยู่บนศาลาใหญ่นั้นนะก็วาดให้หลวงพ่ออย่างนี้ ก็มีภาพถ่ายอย่างยกตัวอย่าง ภาพศิลป์ถ่ายให้หลวงพ่อภาพศิลป์ ที่มีในนั้นนะ แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้แจกนะเอาไว้บางทีก็ เก็บมาเก็บภาพมาจากอินเดีย เก็บมาจากอินเดียบ้างอะไรบ้าง เขาคิชกูฏบ้างกุฏพระคันธกุฎีของ พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นก็เก็บมาเยอะ ถ้าพูดถึงภาพเนี่ยเก็บมาเยอะเยอะมาก เพราะหลวงพ่อไปอินเดียหลายครั้ง อย่างนี้เป็นต้น ไปมาเลก็หลายครั้ง เวียดนามก็หลายครั้ง อย่างนี้เป็นต้น พม่าเคยไปสมัยที่ธุดงค์ แต่ทุกวันนี้อยากจะไปไม่ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นเนาะ แต่ตอนนั้นก็ไปเมืองพม่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะบ้านใกล้เรียนเคียงเราน่าไปท่องเที่ยวแต่ถ้าไปเมืองลาวก็ไม่ค่อยได้ไปเพราะเจอโควิดอย่างนี้เป็นต้นเนาะ หลวงพ่อนึกอะไรได้หลวงพ่อก็เก็บมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นคติ คนเราเนี่ย ถ้าเรามีความสุขอยู่ปัจจุบันเนี่ยเพราะเหตุอันใดเราสร้างความสุขเราสร้างรอยยิ้มให้แก่ตัวเองได้ไหม เรายิ้มได้ไหมที่เราทำอยู่ แล้วก็ทีนี้ก็ต้องคิดแล้วล่ะวันนี้ เช้านี้ ตอนนี้ก็จะ ก็เรียกว่า ตี 5แล้ว 5 นาฬิกาแล้วตี 5แล้ว ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราตั้งใจที่จะทำอะไรวางคิวให้แก่ตัวเอง แป๊บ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 เราก็ทำ เรา ทำออกมาแล้วดูดีบกพร่องน้อยตรงนั้นน่าคิดแต่การที่อยู่ด้วยกันเนี่ยพูดกันได้เข้าใจไม่ใช่โอ้ พูดห้าวๆหน่อยก็ไปตีความบอกโกรธเกลียดอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะต้องทำความเข้าใจ เขาถึงได้บอกว่าให้ศึกษาอุปนิสัย อย่างหลวงพ่อทำใจได้แต่หลวงพ่อก็บอก หลวงพ่อก็บอกโน่นบอกนี่บางทีก็เตือนโน่นเตือนนี่บางทีก็เตือนคำเดิมๆนั่นแหละเพราะว่าบางทีเราก็บางทีก็ลืมนะบางทีก็ลืมถ้าทำอะไรก็ทำด้วยความรอบคอบแล้วอีกอย่างก็วางแผนชีวิตให้ถูกแล้ววางคิวให้ถูก อย่างวันนี้หลวงพ่อวางคิวอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้น ถ้าถอดแบบหลวงพ่อได้ก็มันก็ง่ายใช่ไหมล่ะ ถ้าถอดแบบหลวงพ่อได้ แต่เราไม่เคยทีนี้ เหมือนกับภารกิจบางทีหลวงพ่ออยากจะทราบก่อนอย่างนี้เป็นต้น สถานที่อยู่ตรงไหนอะไรนะคนมานิมนต์เป็นใครอย่างเงี้ย สถานที่ตรงไหนวันเวลากำหนดวันเวลาให้เป็นต้น เราเพื่อจะมาจัดคิวไง ถ้ามาคุยกันก็ค่อยตกลงนั้นได้ ถ้าหลวงพ่อไม่ว่างตอนเช้าเนี่ยไปตอนบ่ายได้ไหมอันนี้เป็นต้นใช่ไหมล่ะแต่นี้บางคนไม่เข้าใจ ทำไมหลวงพ่อพระจะทำที่จะถามเพื่อจะถามโอ้ ต้องเข้าใจหน้าที่เถอะ ต้องเข้าใจใช่ไหมหลวงพ่อมีภารกิจอยู่ ถ้าคนฉลาดทีนี้ หลวงพ่อวันนั้นหลวงพ่อว่างไหมอันนี้น่าฟังมากใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่มาแล้วจะเอาอย่างเดียวเอาอย่างเดียว หลวงพ่อถ้ามันไปไม่ได้หลวงพ่อต่อรองว่าให้ลูกน้องไปแทนได้ไหมหลวงพ่อขออย่างนี้เป็นต้น มันก็ยืดหยุ่นเข้าหากันมันก็ไป อยู่ในโลกในแผ่นดินก็ด้วยความสงบร่มเย็นเท่านั้นเลย สงบร่มเย็นเพราะความเข้าใจกัน การบอก การเตือนการบอกการกล่าวกันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรมากมายนักหนา ต้องขอบใจ คนเตือน ต้องขอบใจคนติ หลวงพ่อถึงบอกว่านี่แหละในส่วนหนึ่งที่ต้องกล่าวถึงว่าบางเรื่องไม่ได้คุยกันบางทีมันก็จบยากนะ บางทีไปเข้าใจผิดๆหลวงพ่อเคยทดสอบกับลูกน้องเหมือนกันโอ้ พูดอย่างนี้ตีความไปอย่างนี้ พูดอย่างนี้ตีความไปอย่างนั้นโอ้มันถึงเป็นลักษณะอย่างนี้ คนถึงเข้าใจผิดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วบ้านทั่วเมือง เอาง่ายๆคืออย่างยกตัวอย่างนิสัยเนาะ ขันธสันดานหรือนิสัย ปกติถ้าไม่ฝึก ไม่หัดจิตไม่ถึงธรรมนี่ มาตีความเข้าข้างตัวเองเท่านั้นแหละ ตีความเข้าข้างตัวเอง จิตมันธรรมชาติของจิตมันจะเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติของใจจะเป็นอย่างนี้ ลองดูเลยพวกโจรลองดูดิ พูดความจริงหมดไหมล่ะเวลานั้น เขาสารภาพหมดแล้วบางทีไม่หมดหรอก ไปเปลี่ยนคำนู่น ไปเปลี่ยนคำอีกที่หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นพูดกับเราก็ดูดีๆอ่ะ แต่เวลาไปเปลี่ยน ไปเฉยเลยอย่างนี้เป็นต้น อันนั้นคือคตินั่นคือคติทางโลกใช่ไหมล่ะแต่ถ้าทางธรรมมันไม่ใช่ทางธรรม มันทำดีไปแต่ต้นแล้วเนี่ย มันทำดีแต่ต้นคิดไว้ดีตั้งแต่ต้นแล้ว มันจำเป็นอะไรต้องไปแอบแฝงทำไมต้องไปเปลี่ยนทำไมต้องไป เปลี่ยนคำพูดอะไรลักษณะอย่างนี้เป็นต้น ธรรมดาเขาเรียกว่าขันธสันดาน โดยขันธสันดานโดยนิสัยอุปนิสัยเนี่ย ก็แน่นอนที่สุด 1,000,000% มันตีความเข้าข้างตัวเอง ก็เหมือนกับว่าอย่างในทีวีก็ดี ในเครื่อง โทรศัพท์อย่างนี้มือถือ เราเลือก บริโภคอะไร จิตใจถ้ามันไปต่ำไว้ เห็นไหมอย่างทุกวันนี้มัน ทันสมัยแต่ทันสมัยในทางลบไหมล่ะ อย่างครูอย่างอาจารย์อย่างเงี้ย ไม่รู้ มันเปลี่ยนไป ลูกศิษย์กับอาจารย์นะเปลี่ยนไปโดยปกติเมื่อก่อนนี้ ถ้าเป็นครูเป็นอาจารย์มันก็พ่อแม่คนที่สองแต่ทุกวันนี้นะ เราไป เคารพนับถือเป็นอาจารย์คนที่สองได้ไหมบางคนนะ มันก็เลยลำบากใช่ไหมมีเรื่องกันวุ่นวี่วุ่นวายไปหมด มีเรื่อง หลวงพ่อถึงว่าหลวงพ่ออยู่ในเมืองกันอยู่เมืองการศึกษานะเมืองมหาสารคาม ร้อยรอบร้อยพ่อพันแม่ไม่รู้มาจากที่ไหนบ้าง มาจากที่ไหนบ้าง มาจากใต้จากเหนือมีครบหมดเลยมีครบหมดเกือบทุกจังหวัด มาเรียนที่มหาสารคามนี้เป็นต้น ย่อมจะรู้จักนิสัยที่นี่ ย่อมจะรู้จักนิสัย ทุกวันนี้เปลี่ยนไปเยอะ อย่างเขาที่เขาบอกว่า ผู้ประกาศข่าวนักเรียนเป็นนักเลงอะไรใช่ไหม ไม่จบอ่ะไม่รู้เป็นยังไง ตายเป็นระยะตายเป็นระยะอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อถึงบอกโอ้ต้อง มันเจริญอ่ะมันเจริญทุกสิ่งทุกอย่างนะนัดหมายกันได้โจรก็ใช้ได้โทรศัพท์ ผู้ร้ายโจรผู้ร้ายใช้ได้บัณฑิตนักปราชญ์ก็ใช้ได้ผู้รู้ทั้งหลาย มีสติมีปัญญาก็ใช้ได้ โทรศัพท์เป็นโทษไหมไม่ เป็นโทษหรอก โทรศัพท์เป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์ เราใช้ในทางไหนเท่านั้นเองอ่ะ เหมือนกับไฟอย่างเงี้ย เวลานั้นก็ มันมีทั้งคุณทั้งโทษอย่างเงี้ยมีทั้งคุณทั้งโทษแต่ถ้าเป็นคนลองดูดิคนมีแต่โทษอย่างเดียวนี่แย่ไหมแย่เลย ถ้าคนมีแต่สร้างโทษสร้างเหตุสร้างปัญหาอย่างเดียว อย่างลูกเต้าเราอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่รู้จัก อันที่ อย่างคลั่งอย่างเสพติด ยาเสพติดนี่นั้น ฆ่าพ่อฆ่าแม่ เขาเรียกว่า มีดอิโต้ใหญ่เลย ฟันคอกันแทบขาดก็มีเกือบทุกวัน มีเกือบทุกวัน ออกข่าวไม่หมดแล้วทีนี้มันสิ่งที่มันทำลายตรงไหนก็นี่แหละสิ่งเสพติดไงมันทำลายไง สิ่งเสพติดมันทำลาย เสียอนาคตเลยนะ ในอนาคตไม่ต้องพูดถึงก็คือหมดเลยหมดเลยอนาคตอ่ะ แล้วก้าวย่างเข้าไปทำไม ขณะที่ก้าวย่างไปเข้าไปเนี่ย ยุ่งเลยทีนี้ มาบำบัดกับหลวงพ่อมาอยู่บ้านกึ่งวิถีบ้างมี เวลานั้นก็เป็นผู้เสพ ก็มาอยู่กับหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อบำบัดด้วยการใช้ธรรมะใช้แง่คิดก็ได้ประโยชน์อยู่บ้างนะไม่ใช่ไม่ได้ประโยชน์นะได้อยู่บ้าง เหมือนกับเมื่อก่อนยังไม่เจอโควิดหลวงพ่อก็ไป เราไปศึกษาก็ได้เนาะ ในเรือนจำบ้างอะไรบ้าง สถานที่ศึกษาตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรบ้างหลวงพ่อก็ไป เป็นปกติไปเป็นปกติ แต่ทุกวันนี้ก็ลดน้อยถอยลง ก็มีทางไปทางไกลบ้าง อย่างวันนี้ก็มีธุระ แต่หลังจากนู้นนะหลังจากหลวงพ่อไปที่สวทมาแล้วมีคนถามมาว่า หลวงพ่อไปเองไหมที่ขึ้น FM 97 อย่างนี้เป็นต้นใช่หลวงพ่อไปเอง FM 97 เมกะเฮิรตซ์นะหลวงพ่อไปเองเป็นส่วนมากเลย ตอนที่ประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยก็มีบ้างที่แก้ไขด้วยการบันทึกเสียง ทุกวันนี้ก็โควิดก็มีอยู่บ้างที่แก้ไขด้วยการบันทึกเสียงอย่างนี้เป็นต้น แต่วันนี้สวทหลวงพ่อไปเอง ก็ไม่ได้ไปเมื่อวันไม่กี่วันมานี้แหละถ้าพูดถึงตามหลัก ก็เกี่ยวโควิดแล้วก็สวทคำว่าสวททีนี้ มันเป็นของกรมประชาสัมพันธ์ เขามีข่าวสำคัญทางส่วนกลาง ถ้าเขามาเบียดเวลาหลวงพ่อจะเหลือ20นาทีบ้างอะไรบ้าง คือส่วนกลางยังไม่จบ แถลงการยังไม่จบ ส่งมาจากส่วนกลางนะพอเข้าใจเนาะอย่างนี้เนาะพอเข้าใจ บางคนก็ ที่หลวงพ่อพูดตรงนี้บางคนก็ถามมาว่าทำไมหลวงพ่อทำไมมีแค่20นาที บางที เราต้องฟังให้จบทั้งหัวทั้งท้ายลองดูดิ เขามีนั่นไหมบางทีเราพูดอยู่เฉยๆเนี่ยบางทีส่วนกลางมา ถ้าส่วนกลางมาแล้วก็เบียดเราเหมือนกับถ่ายทอดสดเหมือนกับทีวีทรทอย่างเงี้ย โทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจอย่างนี้เป็นต้น มันก็เบียดรายการอื่นไปหมดนะ เหมือนกับหลวงพ่อฟังเมื่อวานเขา ทางรัฐบาลอนุมัติให้ ช่องกรมประชาสัมพันธ์อีกแล้ว ถ่ายทอดสดบอลโลกยูโรนะ คู่แรกไปแล้วไม่ใช่หลวงพ่อมาส่งเสริมต้องตามให้ทันนะ ต้องตามสถานการณ์ต้องตามให้ทันเขาอนุญาตแล้วนะ ช่อง ถ้า จานดำเนี่ยหลวงพ่อเห็นเป็นช่องกดเลข2เท่านั้นนะ ของกรมประชาสัมพันธ์นะ จะมี2 ทุ่ม มี2 ทุ่ม 20 นาฬิกา 23 นาฬิกามีตี 2อย่างนี้เป็นต้น คู่เปิดไปแล้วหลวงพ่อเปิดดูเห็นดู เห็นอยู่ แต่เรารู้มาจากโน่น เขาแถลง ให้ชาว แต่หลวงพ่อคิดว่าคนจะไม่มีความสุขก็ลงไปเล่นการพนันใช่ไหม คนจะไม่มีความสุข มันถ้าลงไปเล่นเนี่ยมีคนได้กับคนเสียไง มีคนได้กับคนเสีย ไม่คงไม่ใช่หรอกลงการไปการพนันแล้วมีแต่คนได้ทั้งนั้นนะคงไม่ใช่หรอกใช่ไหมคิดแค่นี้ก็ได้แง่คิดแล้ว การพนันห้ามได้โอ้ยากไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คืนนี้3 คู่ หลวงพ่อไม่ได้จำมาแต่ข้อสำคัญคือถ้าจำมาก็มาเล่าให้ฟังได้แต่ติดตามไงแค่ติดตามก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ หลวงพ่อคงไม่ฝังใจที่จะไปโอ้โหต้องดูให้ได้อะไรลักษณะคงไม่ใช่ พอดีหลวงพ่อตื่นมาตอนตี 2เดี๋ยวเขาเห็นเขาแถลง แล้วเขาอนุมัติแล้ว รัฐมนตรีประจำสำนักนายกสั่งมา ให้ คนไทยมีความสุข ทั้งหมด51 แมตช์เขาบอกหลวงพ่อฟังมานะหลวงพ่อฟังมาไม่ได้ติดใจไม่ได้ฝังใจตรงนั้นแต่เขามาเล่าให้ฟังถ้าคนชอบก็รู้แต่ต้องระวังนะ ถ้าลงการไปการพนันแล้วก็เสร็จเลยการพนัน มีคนได้ก็มีคนเสีย ที่สุดของมันจะต่อไปตรงนั้นคือการก่อการทะเลาะวิวาท ก่อการทะเลาะวิวาท คน บางชีวิตนะ บางชีวิต สิ้นศพสิ้นสุดยูโรนี่ตาย เพราะอย่างนี้ก็มีเพราะการพนัน ไม่มีเงินจ่ายกัน ไม่ใช่หลวงพ่อทำอะไรทายทักนะแต่มันก็ไปไล่คาดเดามันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะก็หลวงพ่อถึงว่า มันเจริญตึกรามบ้านช่องเจริญแต่จิตใจมันไม่ได้ฝังด้วยธรรมะไง เอาธรรมะหลวงพ่อว่าต้องเอาธรรมะหนักๆต้องปฏิบัติหนักๆเลยนะมันถึงจะไปชนะสิ่งเหล่านี้ได้ ถ้าเราไปเห็นตึกรามบ้านช่องหรูๆเฉยนั้นเจริญวัตถุไง แต่จิตใจเราเจริญไหมล่ะ อย่างยกตัวอย่างเขานั่งรถหรูๆก็มีรถตั้งหลายๆคัน โอ้กุมขมับแล้ว อย่างนี้เป็นต้น อย่าไปสนุกดิอย่าไปสนุกตามนั้นแต่คนที่มีแล้วมันก็ไม่เป็นไรคนที่มีมากแล้วมันเป็นไรคนที่ไม่ค่อยมีเลย ลงทุนก็ทุนหายกำไรหด ท้ายที่สุดของมันก็เกิดการทะเลาะวิวาทกัน เกิดการทะเลาะวิวาทหลวงพ่อฝากเป็นแง่คิดนะ ท้ายที่สุดสำหรับช่วงนี้เวลานี้ก็ หลวงพ่อ ให้ปฏิบัติธรรมะให้เข้มๆนะ ให้มีสัมมาปฏิบัติ แล้วก็ให้แยกแยะ หลวงพ่อถึงตีความมาให้เข้าใจอลัชชีแปลว่าไม่ผู้ไม่มียางอาย ลัชชีแปลว่าผู้มียางอาย ผู้มียางอายเป็นนักบวชนักพจน์ก็เหมือนกันเนาะต้องสำนึกสำเนียกอยู่เสมอเสมอ ทำความเข้าใจปากไว้ทำดีได้ดีแน่ๆทำดีไม่ได้ชั่วหรอก ทำชั่วก็ไม่ได้ดีหรอกเนาะชวนคนดีทำดีนะง่าย ชวนคนชั่วทำดีได้ไม่ได้ ถ้าเขาทำตาม ที่สุดของมันสิ่งเหล่านี้ก็จะคุ้มครองเราและท่าน แล้วก็ความสุขจะเกิดขึ้นกับทุกท่านทุกคน หลวงพ่อไปบิณฑบาตก่อนนะ คราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ